ไม่เสียเวลาหรอกไม่มีเสียเวลาหรอก จบแบบเดิมก็ถือว่าเราได้อ่านหนังสือซ้ำมันก็ดีอ่ะ มันก็จะยิ่งชัดขึ้น คิดว่าการอ่านหนังสือสองรอบเป็นเรื่องการเสียเวลาไหมไม่เสียเวลานะคะ คิดว่าทำไมถึงคิดว่าการอ่านหนังสือสองรอบเป็นเรื่องการเสียเวลาแล้วมันไม่เสียเวลาหรอกอ่านสองรอบอะดีมันจะได้อ่านได้ชัดขึ้นมันจะได้ทบทวนบางบทที่บางทีมันไม่ชัดบางทีลืมมันไปแล้ว มันก็เหมือนเราได้ทบทวนอ่านหนังสือสองรอบมีแต่ได้กับได้ไม่เห็นมีเสียอะไรเลย ไม่เห็นมีเสียอะไรเลยอ่านหนังสือสองรอบมีแต่ได้กับได้ ได้ความชัดเจนมากขึ้น ได้ทบทวนบทเรียน บางทีอ่านไปแล้วลืมไปแล้ว อ่านหนังสือสองรอบอาจจะได้แง่คิดไม่เหมือนกันก็ได้ อ่านหนังสือสองรอบอาจจะได้แง่คิดไม่เหมือนกันก็ได้อาจจะได้แง่คิดมากขึ้นกว่ารอบแรกก็ได้ ไม่เห็นเสียหายเลย ไม่เห็นเสียหายเลยไม่เห็นเสียหายเลยไม่มีอะไรเสียหาย มันอยู่ที่ทัศนคติเราเรื่องแบบเนี้ยอย่าไปอะไรมันเยอะ มันอยู่ ที่ทัศนคติเรา มันอยู่ที่ทัศนคติเราอย่างเดียวเลย อย่าไปคิดเอาแต่ได้เลยค่ะชีวิตอ่ะอย่าไปคิดเอาแต่ได้เลย ถ้ากลัวเป็นคนกลัวอยากอยู่ใน safe zone ก็ อย่าทำอะไรที่มันเป็นที่ที่มันมีความเสี่ยง ก็อย่าไปทำถ้าคิดรู้สึกว่าโอ๊ยมันเสี่ยงไม่คุ้มหรอกไม่เอาเดี๋ยวเจ็บอีกเดี๋ยวอะไรอีกไม่ต้องค่ะอยู่เฉยๆชีวิตอยู่เฉยๆไปใช้ชีวิต joy ๆไปทำงานอยู่กับงานอยู่กับเงินอยู่กับตัวเอง หาความสุขอย่างอื่น enjoy eating มีความสุขกับการกิน มีความสุขกับการดูซีรีส์กับอะไรอยู่ไปเถอะ ไปจบแค่นี้ก็จบแล้ว อย่าไปคิดมาก สวัสดี 2,000 คนนี่เห็นไหม รดน้ำปลั๊กไฟหน่อย รดน้ำปลั๊กไฟหน่อยได้ค่ะมึงเอามือมาแหย่หรือกูลดให้ปะ เอามือมาเลย เที่ยวกับกินพอจบใช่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  เที่ยวกับกิน ไม่เห็นต้องคิดเยอะเลย ไม่เห็นชีวิตจะเยอะเลยไม่เห็นขาดทุนเสียเวลาเลยเลย <laughs> มันบอกว่าให้ดิฉันฉีดปลั๊กมันบอก ให้ดิฉันฉีดปลั๊กเมื่อกี้ นี่พรุ่งนี้เอารถเข้าอู่แล้วค่ะต้องไปแล้วมันเตือนแล้วว่าเหลืออีก1,000 กว่าโล ต้องเข้าอู่แล้วต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องต้องนู่นนี่นั่นละ เลื่อยเปื่อยแฉะมานาน คิดถึงพี่แพรรี่สวัสดีค่ะรดน้ำต้นไม้อยู่ นี่รดน้ำต้นไม้ต้องรดแบบนี้สะใจมากเลย ปกติถ้าแม่เขาอยู่เขาก็รด นี่ใช่คันนี้3 วันเปลี่ยนกระจกข้างหน้าด้วยนิดนึง แล้วก็ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรใดๆไปบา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  บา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 ค่ะ น้ำแรงสะใจ นมัสการนะคะอาจารย์พระครูนมัสการนะคะ วางกันเรื่อยเปื่อยแฉะไปหมดต้นไม้ฉันอ่ะฉันเรียงของฉันดีๆ สวยๆเอาไปวางอะไรกันก็ไม่รู้ ไม่ค่อยจะมีระเบียบกันเลย ไม่ค่อยจะมีระเบียบกัน เนี่ยไปวางขละขละไปหมด มันอยู่ของมันข้างบนดีๆ อ่ะ พอแค่นี้พอ สวัสดี 2,100 คนนะคะ ใครใจดีส่งถุงนำโชคให้หน่อย ขอถุงนำโชคหน่อยค่ะเร็ว ขอถุงนำโชคหน่อยเร็ว ส่งมาเร็ว ของขวัญของขวัญล่ะของขวัญน่ะ ส่งของขวัญให้กันบ้างสิโอ้อุตส่าห์มาไลฟ์คุยด้วยเป็นเพื่อนนะ อุตส่าห์มาไลฟ์คุยด้วยเป็นเพื่อนนะเนี่ย ทำไมทำกันอย่างนี้ล่ะจ๊ะ นี่มาแล้วมาแล้ว มาแล้วขอบคุณค่ะมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ไอ้ปุ้ย มาหาแม่หน่อยเร็วๆ โอ้โหเมินเลยเมินเลย มาหาแม่หน่อยเร็วๆ <laughs> อะไรลูกยังไม่ได้ให้เข้าบ้านเลย ไม่ได้ว่าไงเลย ไม่ได้ว่ายังไงเลยใครว่า ฮะ ยังไม่ได้ว่าเลยยังไม่ได้ว่าเลยจะเข้าบ้านแล้วเหรอ ปุ้ยจะเข้าบ้านแล้วเหรอ หมู่บ้านเธอ แหม แฟนรายการบ้านและสวนนะ แฟนรายการบ้านและสวนนะคะบอกให้ แฟนรายการบ้านและสวนนะ ปุ้ย ยังไง ยังไงคะมานี่สิ มานี่สิ ยังไงคะเราเนี่ย ยังไงคะ ออกมาได้ยังไง ออกมานอกบ้านได้ไง ฮะใครเอาออกมาเนี่ย เข้าบ้านเลย เข้าบ้านเลยไปเลยเข้าบ้านเดี๋ยวนี้เลย ไปเลย ไปเลย <laughs> ไปเลย ชาดำด้วย ขอเสียงเรียกหนูวันนี้หน่อยฉันไม่เคยเรียกเธอเลยหมิวเธอฟังผิดแล้วแหละ ฉันไม่เคยเรียกเธอเลย ว่าจะไปเซ็นทรัลเนี่ยอีชัยมันไปไหนแล้วเนี่ย เออ ร้านขายสายชาร์จจะปิดซะแล้วมั้ง แค่บอกว่าเฮ้ยเฮ้ยหมิวเฮ้ย เฮ้ยหมิวเนี่ย ชาดำอ้อนเก่งชาดำเขาไม่กลัวหรอกครับ ชาดำคิดถึงแม่เหรอลูก ไหนอะไหนอะ ไหนอะไหนปุ้ยอะ ไอ้ปุ้ยไปไหนแล้ว ไอ้ปุ้ยไปไหนแล้วไอ้ปุ้ยอะไอ้ปุ้ยไปไหนแล้วไอ้ปุ้ย ปมปุ้ย <laughs> ปมปุ้ย เอาละสำรวจซากศพละ ปมปุ้ยสำรวจชาดำแล้วปมปุ้ยสำรวจชาดำสิสำรวจพี่ชาดำสิ เออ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  เออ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  แหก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  แหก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  แหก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  ไปเลย ไปเลยค่ะ ใช่ทุกคนแต่เวลาเลี้ยงนางก็ต้องเข้าใจนะหมาดิฉันนะที่ดิฉันเลี้ยงมาตุยไป2 ตัวแล้ว ตุยไป2 ตัวแล้ว ที่เลี้ยงมานะ มะลิกับนโมไปแล้วก็เลยซื้อปุ้มปุ้ยมาเลี้ยงแทน เพราะว่าเคยเลี้ยงก็เลยซื้อปุ้มปุ้ยมาแทน ก็เลยซื้อปุ้มปุ้ยมาแทน รอดูมาปีดสิมันจะออกกลับมาออกลูกอีกไหมมาปีด รอดูกัน มารอดูกัน ส้มมาปีดมันจะออกลูกอีกไหม วันนี้คุณแม่ไปโรงพยาบาลค่ะไปให้คีโมแล้วก็แพ้คีโม หมอก็เลยต้องให้นอนดูอาการแต่ให้ยาแก้แพ้ไปแล้วดีขึ้น นะคะยามันแรงทุกคนยามันแรง ยามันแรง แม่เขาก็สู้ของเขา แม่เขาก็สู้สุดฤทธิ์ เนี่ยตัวนี้เดี๋ยวไปไว้นอกบ้านนี่แหละ มาไว้ในบ้านนะมันเกะกะมันเยอะไปหมด มีเครื่องออกกำลังกายแต่ไม่เคยออกกำลังกาย เสียงดังแม่เขาบอกว่าเสียงดังเขาก็เลยไม่เปิด ขอให้หายไวๆ เดี๋ยวทุกคนฉันเอาที่ชาร์จแบตมาชาร์จก่อน เอ๊บ นี่ ชาร์จแบตก่อนนะคะ บ้านสะอาด บ้านสะอาดควรเป็นเรื่องปกตินะคะ ทุกคนบ้านสะอาดอะ มันควรเป็นเรื่องปกติหรือเปล่า ถ้าบ้านไม่สะอาดอะมันควรเป็นสิ่งที่มันไม่ปกติแล้วนะอยู่ยังไงให้บ้านมันสกปรกอะ เก็บซีอยู่เฉยๆอะ ทำไมไม่เก็บบ้านนะอยู่เฉยๆปล่อยให้บ้านสกปรกทำไมงงมากว้าย อยู่บ้านทำไมไม่เก็บบ้านนะ ฮะอยู่บ้านทำไมไม่เก็บบ้าน ปล่อยให้บ้านสกปรกทำไม ถ้าบ้านสกปรกอ่ะมันควรไม่ปกตินะ ถ้าบ้านที่เป็นบ้านปกติมันควรสะอาด ทำไมอยู่ให้บ้านรกอะงง เออ อยู่ให้บ้านรกทำไม ทำไมถึงอยู่ให้บ้านรกงงมาก เอองง บางทีแพ้ก็งง อะไรปุ้ย ปุ้ยจะเข้าบ้านเหรอ ปุ้ยอยู่นอกบ้านแน่เลย ได้ยินเสียงใครข่วนประตู บ้านแม่จ้อไม่ปกติ แกก็เก็บได้แกไม่เก็บ เจ๊จ้ออะ แกก็เก็บได้แต่แกไม่ยอมเก็บอะ ลองเก็บดูสิทำไมจะเก็บไม่ได้ ยอมเก็บเองสกปรก อะไร อะไรโอ้โหวิ่งมานี่เลย โอ้โหวิ่งมา <coughs> โอ้ย โอ้ยใจดีใจขนาดนั้นเลยโอ้ดีใจขนาดนั้นเลยเหรอแม่โอ้แม่ลืมไหมนอกบ้านเมื่อกี้เหรอ แม่ลืมไหมนะ ไม่เอา สกปรก <laughs> ไม่เอาอย่าเรียนนะ <laughs> พอไปได้ ดีใจดีใจ ดีใจไปเลยเหม็นน้ำลาย ไปเลยทุกคนกดติดตามช่องนี้หรือยัง ทุกคนกดติดตามช่องนี้ยังอ่ะ กดติดตามช่องนี้ด้วยปุ้ยน่ารักปุ้ยนอนกับใครปุ้ยนอนกับยายข้างนอกค่ะเขานอนข้างนอก ดิฉันฝึกให้นางไม่ได้นอนในห้อง ตั้งแต่เด็กดีเหมือนกันเพราะว่าดิฉันเป็นค่อนข้างเป็นภูมิแพ้ แต่ก่อนยังไม่มีเครื่องฟอกด้วยไง แต่ก่อนไม่มีเครื่องฟอกไม่มีอะไรก็เลยไม่ได้ให้นางนอนข้างใน ไม่ไปเซ็นทรัลเหรอ อีชัยมันไปไหนไม่รู้อะ เนี่ยจะทุ่มนึงแล้ว เอออีชัยนี่ก็ไม่ตื่น หลับโอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับมืออุ้มหัวใจนะคะใครใจดีส่งของขวัญให้หนูได้ นะคะ 2,700 คนหนูขอมืออุ้มหัวใจได้ไหมอ่ะ หนูขอมืออุ้มหัวใจได้ไหมอ่ะ ไม่ใช่เรื่องที่จะขอแล้วให้ กันได้จบ ไม่ใช่เรื่องที่ขอแล้วจะให้กันได้ ส่งของขวัญให้หน่อยได้ไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ หวีผม แป๊บนึง ไปเลยพูดไปเลย ไปเลยอย่าดื้อ ไปเลยนะ ดื้อโดน เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนแน่ ทุกคนดูดิ ดูหน้าม้าดิฉันดิดูหน้าม้าดิฉันดิ หน้าม้ามันเป็นอย่างเงี้ย โอ้ยพี่บุ๋มขอบคุณค่ะ พี่บุ๋มขอบคุณค่ะ มีคนบอกว่าจะส่งของขวัญแล้วดีกันเลยไหม เก็บของขวัญหล่อนไว้เถอะค่ะ เก็บของขวัญหล่อนไว้เถอะ หล่อนนี่ก็แค่ส่งของขวัญนี่หล่อนนี่ก็คาดหวังสูงเหลือเกินนะไม่ค่อยจะลงทุนกันเลยนะ หล่อนนี่ไม่ค่อยจะลงทุนเลยนะ คาดหวังสูงเหลือเกินนะส่งสิงโตมา ส่งสิงโตมาเลย ส่งมาเลยส่งอีก ส่งอีกส่งเลย ส่งเลยส่งอีก ส่งสิงโตมา ดูดิมันผมมัน